สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพลวจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แถวอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ มีชื่อว่าณปังคาเฟ่ @ระยอง ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆสไตล์บ้านสวนค่ะ มีมุมให้เลือกนั่งหลากหลายนะคะ มีต้นไม้คอยให้ช่วยร่มเงาบังแดดได้ค่ะ มีมุมทรายให้เด็กๆเล่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีพัดลมไว้คอยช่วยให้คลายความร้อนได้ค่ะ อาหารนะคะก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน อาหารกินเล่นนะคะ พิซซ่ายำส้มตำต่างๆก็มีค่ะ เครื่องดื่มเนี่ยก็มีทั้งเมนูร้อน เมนูเย็น และเมนูปั่นเลยนะคะ ขนมก็เช่นกันค่ะ มีทั้งเค้ก โทสต์ หรือพวกปังเย็นก็มีนะคะ วันนี้นะคะแพลวสั่งเป็นอาหารคาว 3 อย่าง อาหารหวาน 2 อย่าง แล้วก็เครื่องดื่ม 2 แก้วค่ะ ยังไงถ้าใครผ่านไปทางนั้น แวะไปใช้บริการกันได้นะคะ